ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง มนุษย์ของเราทุกคนที่เกิดมานี้ล้วนแต่ว่า ต้องการความสุข ไม่ต้องการความทุกข์ทุกคนปรารถนาความสุข มาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ก็ตาม เราก็ต้องการความสุขเหมือนกัน ถ้าพ่อแม่ทานอาหารที่เผ็ด อาหารที่รสจัด ลูกก็จะเป็นทุกข์ลูกก็จะดิ้นไปด้วย ลูกก็รับรู้ในสารอาหารไปด้วย มีความทุกข์ไปด้วยแสดงว่าร่างกายต้องการความสุข ใจก็ต้องการความสุข และเกิดขึ้นมาเป็นเด็กๆ ตอนที่นอนแบเบาะอยู่นั้น ก็ต้องการความสุขเหมือนกันล่ะ ให้คนมาช่วยเหลือตัวเอง ต้องการคลานต้องการเดินต้องการช่วยเหลือตัวเองแต่ว่ายังช่วยไม่ได้ เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นมาก็มีแต่ร้อง มีแต่ร้องเรียก หิวก็ร้องส่งเสียง คือต้องการที่จะแก้ความทุกข์มีของปฏิกูลออกมามีอุจจาระมีปัสสาวะมาก็ช่วยตัวเองไม่ได้ ก็ต้องการแม่มาช่วยก็ร้องอีก เพราะฉะนั้น เด็กนี่ก็ส่งภาษาก็คือการร้องเรียกผู้ที่ใกล้ชิดก็คือแม่ก็มีความฉลาดถ้าลูกร้องขึ้นมาต้องการความช่วยเหลืออย่างไรแม่ก็ดูออกสังเกตเป็นความรู้สึกเป็นสายใยที่มีต่อลูกนั่นเองละ ก็จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกของเรา จะมีแมลงมากัด ยุงมากัดหนาวเกินไปร้อนเกินไปสัมผัสไม่ดี อย่างนี้แหละนะเด็ก ก็จะมีความทุกข์ขึ้นมาพ่อแม่ก็ต้องคอยช่วยเหลือ พ่อก็หาเลี้ยงชีวิตพ่อแม่ก็ต้องคอยเลี้ยงดูนะเป็นอย่างดี แต่สมัยนี้สังคมก็เปลี่ยนไปทั้งพ่อทั้งแม่ทำงานนอกบ้านก็ต้องมีคนเลี้ยงดู คนเลี้ยงก็ต้องมีจิตใจที่มีเมตตากรุณาต่อเด็กน้อยๆ เด็กน้อยๆนั้นถึงจะมีความสุขขึ้นมาได้ โตขึ้นมาเด็กก็ต้องเรียนเนสเซอรี่แล้วก็เข้าโรงเรียนอนุบาล ซึ่งเด็กเล็กๆนี้น่ะนะเขาก็อยากจะ เดินได้ อยากจะช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อเด็กเดินได้ขึ้นมาก็ดีใจมากละ นะเริ่มพยายามจะเดิน เมื่อเดินได้คล่องแล้วไปไหนก็พยายามอยากจะวิ่ง เพราะมันยากลำบากเหลือเกินตอนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะ นอนอยู่แบเบาะอยู่ นะอยากจะคลานอยากจะช่วยตัวเองก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย จับนอนท่าไหนก็นอนอยู่ท่านั้น พอเขาเริ่มแข็งแรงขึ้นมาแล้วเขาก็อยากจะเดินอยากจะวิ่งขึ้นมาแต่ก็เป็นการพัฒนา ร่างกายของเด็กนั้นให้โตเร็วขึ้นมาเหมือนกัน เห็นได้ว่าตั้งแต่เด็กนี่ทุกคนก็แสวงหาความสุข แต่เราก็วิ่งไล่หาความสุขกันมาอยู่เรื่อยๆ เราเรียนหนังสือเราก็คิดว่า เราเรียนจบแล้ว เราจะมีความสุขไม่ต้องมีความทุกข์ในการ เรียนหนังสือในการท่องในการจำในการสอบ ซึ่งมีความวิตกกังวลว่าจะสอบได้ไหม เมื่อเราเรียนจบแล้วก็มีความทุกข์อีก เพราะว่าจะต้องหางานทำยังไม่ได้งานก็เป็นทุกข์ขึ้นมาอีกละ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้งานแล้วก็จะมีความสุข เมื่อได้การงานมาก็มีความสุขขึ้นมาอีกระยะหนึ่ง แต่ก็มีความทุกข์อีกถ้าเป็นลูกน้อง ก็ทุกข์แบบลูกน้อง ถ้าเป็น หัวหน้าก็เป็นทุกข์แบบหัวหน้าอีก เป็นลูกน้องอยู่ใต้ปกครอง นะของผู้บังคับบัญชา ก็ต้องทำตามขัดใจก็ไม่ได้ ต้องทำตามระเบียบ แบบแผนบางทีเจ้านายมีอารมณ์มาก็อาจจะมาระบายกับลูกน้องอีก ก็เป็นความทุกข์ของผู้ใต้บังคับบัญชา ถ้ามีความรับผิดชอบเกินไปเป็น หัวหน้า เป็นผู้บังคับบัญชาเขาก็มีความทุกข์อีกเพราะมี ความรับผิดชอบสูง มันมีเรื่องหนึ่งเหมือนกันในเรื่องนี้มีนายตำรวจซึ่ง เป็นอันดับสองของสำนักงานตำรวจภูธรในจังหวัดหนึ่ง เป็นเบอร์สอง เขาก็มาบ่นกับหลวงพ่อชาว่าผมจับผู้ต้องหามาแล้ว อ่ะ พอจับมาได้แล้ว เจ้านายที่เป็นเบอร์หนึ่งของสำนักตำรวจภูธรนั้นน่ะก็มาสั่งให้มาปล่อยผู้ต้องหาคนนี้ไป ผมก็ทุกข์ผมทำตามหน้าที่ผมทำดีที่สุดแต่ว่าก็ขัดเจ้านายไม่ได้ก็จะต้องปล่อยไปผมมีทุกข์มาก ต่อมาอีก เขาก็โตขึ้นมาก็เป็นเบอร์หนึ่งของ ตำรวจ สถานีนั้น ก็เป็นทุกข์ขึ้นมาอีกแล้วเพราะว่าก็จะต้องเป็นคนที่สั่งปล่อย บางคนที่เบอร์สองของสำนักงานตำรวจนั้น จับมาได้ ก็คือว่าเขาเป็นหัวหน้าก็จริง แต่หัวหน้าของเขาก็ยังมีอยู่อีก อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเป็นลูกน้องก็เป็นทุกข์แบบลูกน้องเป็นหัวหน้าเขาก็เป็นทุกข์อย่างหัวหน้าเขาเพราะฉะนั้นอยู่ในตำแหน่งไหนถ้ามีความเห็นยังไม่ถูกต้องนะก็จะมีความทุกข์อยู่ แต่เราเข้าใจว่าเมื่อเรา มีหน้าที่การงานสูงขึ้นไปเราจะพบกับความสุข เราจะมีความสุขเราจะได้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างแต่พอไปถึงจุดนั้นก็จริงๆแล้ว ความทุกข์ก็ยังตามมาอยู่ไม่ยังไม่มีความสุขที่แท้จริงสักทีหนึ่ง แต่ถ้าเรามาหาความสุข จากใจ ที่นิ่งๆ อันนี้แหละเราจะเริ่มพบความสุขภายใน เพราะว่าความสุขที่ว่าเรามีทรัพย์ เรามีเงินแล้วจะมีความสุข เงินทองอยู่ที่ธนาคาร มันก็อยู่นิ่งๆนะ ไม่ได้ส่งกระแสความสุขออกมาให้แก่เรา แต่ถ้าเราได้มาจับจ่ายใช้สอยเอามาสร้างความดีก็เกิดความสุขขึ้น จากการใช้ทรัพย์อันนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าความสุขจะเกิดจากการใช้ทรัพย์ แต่ถ้าใช้ไปมากๆเงินทองจะหมดไปอีกเราก็มีความทุกข์อีก เราก็จะต้องหาว่าจะทำยังไงให้มัน งอกเงยขึ้นให้มันมีมากขึ้นซึ่งก็ต้องใช้กำลังสติปัญญา อาจจะเอาเงินทองไปลงทุนก็มีความเสี่ยง ถ้าได้มาก็ดีใจถ้าไม่ได้มาก็เกิดความทุกข์ขึ้นมามากกว่าเก่าขึ้นมาอีก เห็นได้ว่าการที่มีเงินไม่ใช่จะมีความสุขซะทีเดียว แต่ว่าถ้าไม่มี ก็ยิ่งจะทุกข์มากเหมือนกันน่ะเพราะว่าจะทำอะไรก็ขัดติดขัดสนไปหมดซะทุกอย่าง ยิ่งจะเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีเงินมีทองรักษาก็ยิ่งยากลำบาก ก็คนที่มี คราวนี้ถ้ามีเงินมีทองแล้ว สมัยก่อนก็ฝังเอาไว้ใส่ไหเอาไว้ฝังดินเอาไว้ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครรู้ ตายไปก็เป็นงูใหญ่บ้างไปเป็นเจ้าที่ ไปเป็นจิ้งจกตุ๊กแกเอาฝังเอาไว้ริมน้ำก็ไปเป็นจระเข้เฝ้าทรัพย์ อย่างนี้เป็นต้นเพราะอะไรเพราะว่าจิตใจนี้มันเป็นห่วงอยู่นะ มันเป็นห่วงอยู่ ตายไปแล้วยังห่วงในทรัพย์นั้นอยู่ แทนที่ มีทรัพย์แล้วจะใช้ทรัพย์ให้เกิดประโยชน์ ทำทรัพย์ให้เกิดบุญกุศลกับเรา เราตายไปจิตใจของเราก็จะได้เบิกบานกลับไปห่วงในทรัพย์นั้น ก็จะกลายเป็นจิตใจที่ไม่ดีตายไปก็ต้องไปเฝ้าทรัพย์อีก แม้แต่พระท่านบวชมานานแล้วนะแต่พี่สาวได้ถวายผ้าจีวรมาใหม่ๆก็ตากเอาไว้ที่ราวระเบียงก็คิดว่าพรุ่งนี้แหละ นางก็คงจะไป ครองผ้าจีวรนี้ แต่ในคืนนั้นพระภิกษุรูปนี้ก็ตายเสียก่อนเมื่อตายแล้วพระสงฆ์ก็ทำหน้าที่แบ่งผ้าจีวรกันแต่ตัวเรนเนี่ยมันก็ร้องเลยล่ะร้องลั่นออกมาว่าอันนี้เป็นจีวรของผมพี่สาวผมถวายแต่ผมก็เลยจะมาใส่แต่ผมตายก่อนมาแย่งของผมไปทำไมพระพุทธเจ้าได้ยินเสียงตัวเรนเนี่ยมันร้องอย่างนี้นะนะพระองค์ก็บอกว่าให้หยุดก่อนนะอย่าเพิ่ง แบ่งผ้าจีวรนี้อย่าเพิ่งแบ่งอัฐบริขารทั้งหมดนะให้รอเจ็ดวันก่อน พอเจ็ดวันแล้วเนี่ยตัวเรนนี้ ก็ระลึกได้ถึงความดีของตัวเอง ที่ได้บวชเป็นพระก็ตายจากเรนไปก็เกิด จิตใจที่ดีก็เกิดเป็นเทวดา นี่ถ้าเกิดว่าแบ่งผ้าจีวรกันตอนนั้น เรนนี้จิตใจจะเป็นบาป เป็นกุศลหรืออกุศลจิตเป็นจิตที่เป็นบาปก็จะตกนรกไปอีก พระพุทธเจ้าจึงตรัสถึงเรื่องของโทษ ของความห่วงความกังวล ในทรัพย์ แม้แต่ว่าทรัพย์เล็กๆน้อยๆถ้าเป็นกังวลอยู่อย่างนี้ ก็เป็นอันตรายต่อจิตใจอย่างมากทีเดียว เพียงการมีทรัพย์นี่ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขเลย ถ้าเราห่วงเรากลัวขึ้นมา แล้วจะแบ่งให้ใครก็ไม่ใช่ง่ายทีเดียวนะเราก็จะต้องแบ่งให้คนที่เรารักต้องมอบให้คนที่เรารักเราถึงจะสบายใจขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้น เห็นได้ว่า ความสุขนี้ที่จะเจอความสุขจริงๆนี่เรายังไม่มี ความสุขจริงๆนี่ยังไม่มีอันนี้พระเถระผู้ใหญ่ก็พูดน่าฟังเหมือนกันนะ ถ้าคนเรานี้ถ้าใกล้จะเสียชีวิต มีเงินทองแก้วแหวนเงินทองห้อมล้อมตัวเราเพียงความสุขที่แท้จริงๆไม่มี แล้วลองมาคิดดูสิว่าถ้าสุดท้ายของชีวิตเนี่ย เราจะตายมีทรัพย์สินเงินทองห้อมล้อมเราหมด แต่ว่า เราจะมีความสุขไหม แต่คนที่มีความดีเมื่อมีทรัพย์แล้วนำทรัพย์นั้นน่ะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มีการสงเคราะห์ตามสมควร มีคนรักมาก มีลูกหลานก็รักตายไปแล้วก็จะมาห้อมล้อมเราเต็มไปหมดเลย อันไหนจะมีความสุขมากกว่ากันจิตใจที่มีรักที่มีความรักความเมตตาต่อเรา เราจะจากไป เขาก็ไม่อยากให้เราจากไปแต่เราจะจากไปจริงๆก็ขอให้เราไปดีๆทำบุญกุศลให้เราอีก เพราะฉะนั้นพลังจิตที่ออกมาจากจิตใจของมนุษย์เนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองที่ช่วยอะไรเราไม่ได้มากเท่าไหร่หรอก ยิ่งเราจะคิดถึงทรัพย์สินเงินทองก็ยิ่งจะเป็นความห่วงอีกล่ะเพราะฉะนั้นความดีที่ทำนี่แหละ สำคัญ เมื่อเรามีวัตถุสิ่งของเราก็เสียสละบ้าง สร้างความดีบ้างหรือยิ่งที่สำคัญนั้นน่ะความดีที่ยิ่งไปอีกนั่นแหละ นะก็เรื่องการภาวนาเนี่ย ความดีที่เราทำกันเป็นประจำก็คือการให้การทำบุญการให้ทานการใส่บาตรจิตใจเราสบายเรียกว่าทรัพย์เป็นอริยทรัพย์อยู่ในใจ เราสมาทานศีลก็เป็นอริยทรัพย์การฟังธรรมนี่ก็เป็นทรัพย์ เป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐ นั่งสมาธิภาวนาสวดสรรเสริญพระพุทธคุณธรรมคุณ สังฆคุณก็เป็นทรัพย์อันประเสริฐทีเดียว นี่เรียกว่า จิตของเรานั้นน่ะ เรียกว่าเราจะพัฒนาจิตของเราสมัยพุทธกาลนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสมัยจิตตนิยมเห็นความสำคัญของจิตมากกว่าความสำคัญของวัตถุ พระพุทธเจ้านั้นเห็นโทษเห็นภัยของการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร พระองค์นั้นก็มาแสวงหาพระสัมมาสัมพุทธญาณจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยพระองค์เอง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นั่นในวันวิสาขบูรณมีที่ผ่านมานั่นเอง และคราวนี้ พระองค์ก็สำเร็จแล้วตรัสรู้แล้วพระองค์ก็เสวยวิมุตติสุขอยู่ นะแต่ละสถานที่สถานที่ละ เจ็ดวัน เจ็ดแห่งก็ถึงสี่สิบเก้าวันอันนี้เรียกว่า พระองค์นั้นมีบรมสุขอย่างแท้จริงทีเดียว แล้วพระองค์ก็ยังน้อมเทศสอน ประชาชนทั้งหลายให้เข้าใจในธรรมะให้รู้จักว่าทาง ศีลสมาธิปัญญานี้แหละเป็นทางสายเอกสายตรงที่จะ พ้นจากความทุกข์ได้ที่จะพัฒนาใจ ให้ พ้นจากความทุกข์ได้จริง เพราะว่าสิ่งที่เรามีความสุขนั้นมันยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง หลวงพ่อชาอธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนทีเดียวว่า นะตอนนี้นะความสุขกับความทุกข์นะ ความสุขนั้นน่ะเหมือนกับหางของงู อ่ะถ้าเราไปจับหางของงูเอาไว้แน่นๆจับไม่หยุดเดี๋ยวก็เกิดอันตราย งูมันจะแว้งมากัดเรา นะเกิดความทุกข์ทรมานถึงตายทีเดียวนั่นน่ะเพราะฉะนั้นความสุขนี้ มันเราเข้าใจว่ามันเป็นสุขจริงๆไม่มีอันตรายแต่มันเหมือนกับหางของงู ถ้าจับไปก็จะเจอความทุกข์ก็คืองูจะมาขบกัดเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อมีสุขอุปทานเกิดขึ้นมันจะเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติดีๆไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องการความสุขเลยทีเดียวหรอก นะมีความสุขมาเราก็ตั้งสติเอาไว้มีทุกข์มาก็ตั้งสติเอาไว้ให้ดี ไม่หลงไปกับความสุขไม่หลงกับความทุกข์มากจนเกินไปจะมาพัฒนาใจของเรานี้ ตามแนวทางคำสอนของพระเจ้าปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา เราจะพบกับหนทางอันประเสริฐนี้ยากลำบากมากถ้าเราปฏิบัติได้ใจเราจะค่อยๆสงบขึ้นมาทีละน้อย เราจะค่อยๆปล่อยวางได้ทีละน้อยแม้ว่าไม่ใช่ปล่อยวางมากปล่อยวางได้หมดแต่ปล่อยวางได้สักครั้งหนึ่งแล้วกับเราลดละความเป็นตัวตนได้เราก็ใกล้พระนิพพาน ไปทุกขณะให้เราพยายามทำ เราปฏิบัติบูชาในวาระที่พระพุทธเจ้า ของเรานั้นเสวยวิมุตติสุข ทั้งสี่สิบเก้าวันและขอให้ทุกคนนั้นจงมีความสุขที่แท้จริงทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เจริญพร